ช่องแจ้งข่าวดี นางเอกดังเพิ่งแต่งงานล่าสุดท้องแล้วจ้า วิกหมอชิตช่อง7สี เผยผ่านโพสต์อินสตาแกรม @ch7hd_dramasocialtic ประกาศข่าวดีว่านางเอกสาวเนย ปภาดา ที่เพิ่งควงแขนเจ้าบ่าวนอกวงการเข้าสู่ประตูวิวาห์เมื่อช่วงปลายปี 2564 ที่ผ่านมา ล่าสุดกำลังจะได้เป็นคุณแม่มือใหม่ หลังตั้งท้องลูกคนแรกเรียบร้อย โดยเผยข้อความว่ายินดีกับ #เนย ปภาดา คุณแม่ป้ายแดงด้วยนะคะ #repost @เนย ปภาดา with วาเลนไทน์แรกที่ไม่ได้มีแค่เราสองคน จากนี้จะมีอีกหนึ่งหัวใจเข้ามาเติมเต็มคำว่าครอบครัวให้สมบูรณ์ Happy Valentine's Day ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังกันนะคะ สำหรับเนย ปภาดา ปัจจุบันอายุ 26 ปี มีผลงานเด่นๆ เช่น เกาะรักกลหัวใจ และกำลังถ่ายทำละครเสาห้า